ป้าจ้ามาเก็บเห็ดกันมา นี่ค่ะ เดินขึ้นเขากันนะคะ ป้า หาเห็ดนะคะหาเห็ด เดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรไปบ้าง ป่าสมบูรณ์มากนะคะ มีร่องน้ำ เราก็มาดูกันว่าเราจะได้อะไรไหม นู่น สมบูรณ์มากค่ะ ไปต่อ นี่จ้านี่จ้าพอได้อยู่เด้นี่ อยู่ โหเวิ้งนี่ทั้งเวิ้งเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ นะ ไปต่อค่ะไปต่อ เพื่อนๆจ๋าใช่เห็ดนางรมไหมคะนี่ ฮะ หนูว่าใช่นะ ดูกลีบ ฮะ ดูกลีบมันนะคะเพื่อนๆมันใช่ไหม แต่มันมีนิดเดียวนะคะ มันติดไม้อันนี้นะนุ่นว่าเห็ดนางรมชัดๆเนี่ย แต่ก็ อ่ะ ดูยุงมันชอบนุ่นเหลือเกินโอ้ยลูกกูเหม็นวะ พิจารณาตัวเองก่อนอ่ะใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ นี่นุ่นยังไม่เก็บไปนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาเป็นเชื้อต่อ นี่นะจ๊ะ มันยัง อันนี้ เล็กไหมเล็กนะจ๊ะอันนู้นก็เล็กไหม นะได้ดูอันนี้ เล็กไหมจ๊ะ พอได้ไหมนี้ ได้ไหมได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ตัดละ นี่จ้ะ จ้ะ ไปต่ออย่ารอช้าค่ะ เพื่อนๆจ้า ดูนะจ๊ะมันเอาไม่ได้นะมันเป็นดอกเล็กๆเนาะโหคนมาตัด อีก3 วันใครมาตัดนี่ เวิ้งนี้นี่นะโอ้ยโนโนโนสะอ่อน เฮ้ยดวงของอีนาง นี่ เล็กมากแล้วก็ไม่เก็บแต่พอแกงหน่อยแล้วก็เอานะจ๊ะ ไม่สวยแต่แซ่บจ้ะ โอเคจ้ะไปต่อค่ะ นี่ ดู จ้ะ นิดนึง ได้อยู่ได้สองดอกอันนี้ นะจ๊ะเดี๋ยวนุ่นเอาอันนี้แล้วกัน ก็ถือว่ายังเล็กนะคะแต่ก็ กินได้กินได้กินได้ นี่จ้ะ อีก2 ดอกปล่อยเขาไว้นะคะ ปาดปาดปาดเวิงนี้เวิงทอง เพื่อนๆจ๋า ต้องรอสักสองสามทิศนู่น ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆนี่ โอ้ยสะอ่อนอีก2-3 อาทิตย์ ยังไม่หมดนะคะพี่เพื่อนๆ โอ้ย ฉุดไม่อยู่แล้วนะคะ โอ้ยตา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 ย ทั้งเวิ้งเลย my god ตาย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  โอ้ยเล็กๆไม่มี ก็ขอเล็มทีละดอกสองดอกนะ โอ้ยมันขึ้นเป็นกลุ่ม เพื่อนๆจ๋ามันขึ้นเป็นกลุ่มนี่ นี่นี่นะจ๊ะ นี่ดูโคนขามัน ดูโคนมัน เห็นไหมนี่โคนขามันเดี๋ยวนุ่นตัดตรงโคนมันนะ นี่นี่จ้ะ สวยเด้แต่ก็ มันหลบนะคะเพื่อนๆหลบอยู่ข้างใน หลบ เห็นไหมคะ หลบค่ะ ไปต่อ ทั้งนั้นเลยนะเวิร์กนี้ จะจำยังไงได้เนี่ย mark เอาไว้ เดี๋ยวถอดเสื้อแขวนไว้สักตัวดีไหมนี่ นี่ อันนี้เขาก็ยัง เล็กนะ แต่ก็ อันนี้มีดเขายังไปไม่ถึงนะนั้น ขอสองดอกนี้แล้วกัน อันนั้นเก็บนะคะ มีดยังไปไม่ถึงนะเมื่อกี้ เนี่ยจ้ะ พอได้อยู่นะ
เนี่ยเดี๋ยวค่อยมากันโอ้พี่เห็นแล้วโอ้ย อย่าเดินเหยียบนะ
เดินเหยียบนะคะ
พี่ต้องระวัง พี่เสียดายมากเลยดูสิเนี่ย
โอ้ยนี่ โอ้ใครมาที่หลังเรานะ เอาแค่นี้นะคะเพื่อนๆ นอกนั้นก็ต้องปล่อยเขาโตนะ ดู
ไม่ไหวแล้วพี่
โอเคป่ะพากลับค่ะ ตรงนี้อยู่ซอกหินนะจ๊ะ ดูรากมัน แงะนะคะ แงะ ก็ยังพอได้อยู่นะคะ ไอ้ที่เหลือเอาไว้เขาโต นี่จ้า เห็ดน้ำหมากนะจ้าเพื่อนๆ นี่ งามบอ เห็ดน้ำหมากจ้ะ <laughs> นะคะ เก็บนะ เห็ดน้ำหมาก แต่เพิ่งเจอดอกเดียวก็เลยยังไม่เก็บนะคะ ปล่อยเขา เดินไปเดินมาก็ยังพอได้นะจ๊ะ แต่ว่าเขาก็ยังเละไม่ถึงขนาดสวยนะคะ แต่ก็ เอาไปกินได้ เพื่อนๆ นี่ใช้มีดแล้วนะคะ ไม่ดราม่านะ นุ่นใช้มีดแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่เชื้อเขาก็มีนะ เพื่อนๆทุกคน นี่นะจ๊ะ แล้วก็ปิด นี่จ้ะ เก็บต่อเก็บต่ออย่ารอช้าค่ะ กำลังบ่นนะคะว่า ไม่มีแล้ว ก็มาเจอนางงามนะ นางงาม เขายังมีน้องเขาอยู่นะ ปล่อยค่ะ เดี๋ยวเขาก็โต นะ นี่ แล้วเขาก็มีนี่ด้วย นี่ นางงาม ดูขาเขาเป็นไง ดูสภาพขาเขาก่อน อู้ นี่เขามีน้องด้วยนี่2 คน ดู อุ้ย3นี่นะคะ เขามีน้องด้วย แต่เราจะตัดระวังนะ ให้น้องเขาโต นี่จ้ะ ส่วนน้องๆเขาเบบี้เราก็เก็บเอาไว้นะ ไว้คนอื่นกินบ้าง นี่ค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปให้มันหมด ก็มีบ้างนะคะ ความโลภ <laughs> เอาไปบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง โอเคค่ะ ไปต่ออย่ารอช้านะคะ ชมบรรยากาศนะคะ
มายัง
ป่าเคลียร์มากเลย นะ ป่านี่เคลียร์มากเลย พื้นนี่นุ่ม ตวบๆเลยนะคะ ถนนข้างหน้าเรา
ถ้าคันบัวนออกแถวนี้ทำไมไม่ออกที่ปีวะ
โอ้ยมันเป็นทางเดินค่ะ ตะปูตะปี้แค่ผุดหัวโผล่ขึ้นมาหน่อยก็ ไปหมดแล้วค่ะ
นี่ไง
คะ อ๋อ อันนั้นเถาแล้ว
เขากินหมดแล้ว
นู่นไงรถเราอยู่ฝั่งนู้น
ออกไปถนนใหญ่เนี่ย
ได้ เดินตามอันนี้ก็ถนนไงคะ
ตามมาเด้อตามมาเด้อ
ตามมาค่ะ ตามมา
ยาวยาว
เดี๋ยวเรา ไอ้นี่กัน ไปค่ะ ไปดูว่าเราจะได้กันเยอะขนาดไหน
นี่ไง
นี่ค่ะ ตุมุตุมินะคะ เห็ดผึ้งแดงขาลายนะคะ นู่น นู่นนะจ๊ะ
สาวขาลายมาเอาขาลายเร็วๆ
โอ้ถ้ารู้ว่ากินเมื่อกี้จะเก็บมาให้เยอะๆเลย เห็นตะมุตะมิ
ที่ไหน
ข้างบน
ทำไมเก็บอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่บอก
ก็ แม่ไม่อยู่เงี้ยแม่เขาต้องแม่เขาชอบทำขาไง นี่ค่ะล้วงเอาเลยตะมุตะมินะคะ ล้วงเอาเลย
มาเร็วๆนู่นน่ะ ให้มันเต็มถุงเร็วๆ
นี่จ้ะ นี่ เยอะมากโอเคนะคะ ไปต่ออย่ารอช้าค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอะไร อะไรจะอะไร แป๊บนึงนะขอใช้มีด เขี่ยดูก่อน มันแมนบ่ล่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นเห็ดอีกตัวหนึ่ง ผู้จำพวกเห็ดเห็ดน้ำหมากนะคะขามจะอวบอวบอย่างนี้นะคะ ถามว่าทานได้ไหมทานได้นะคะแต่นุ่นเพิ่งเจอดอกสองดอกเห็นไหมตัวนี้เขาเริ่มกิน ทานได้ค่ะ อร่อยด้วยนะคะ แต่นุ่นก็เก็บไว้ให้เขากินเนาะ ถ้าเจอเป็นกลุ่มเนี้ยนุ่นเก็บเลยค่ะเพราะมีพวกมันผัด ใส่ น้ำมันนะแล้วก็อะไรนะใส่พริกเผาอะอร่อยค่ะหัวหอมหน่อย ใส่กุ้งนิดนึงไม่มีกุ้งใส่หมูไม่มีหมูใส่อะไรก็ได้ค่ะแซ่บใส่ใจก็พอ เพื่อนๆจ๋า เจอเห็ดมะนาวแต่เขาแก่แล้วนะคะดูโคนของเขาจะออกเป็นสีเหลืองๆสีเขียวๆนะคะอันนี้คือเขาแก่แล้วนะเนี่ยนุ่นดึงให้ดูนะ นี่เห็นไหมคะเขาจะออกเป็น สีเขียวๆเปรี้ยวด้วยนะคะ นุ่นก็เรียกสั้นๆว่าเห็ดมะนาวนะคนไทยส่วนใหญ่เขาก็เรียกเห็ดมะนาว อันนี้เขาขึ้นมาแก่แล้วนะ แต่ปกติเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มเยอะๆเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ
เห็ดก็ต้องสวย
นี่ค่ะนี่ดูของป้าบุหัน
ที่ผมผ่านนะแกเก็บเห็ดสวยมาก
โอ้โหสุดยอดเห็ดสวยนี่ เก่งอ่ะ
เก็บใจเย็นด้วย
แล้วถือของให้นุ่นด้วยนะเหมือนหนูแบบ
แก
นุ่นโคตรเหลือใจแกเลยอ่ะ
ก็เรียกพี่ไปเก็บตั้งหลาย
โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูของนุ่นที่บ้านนะนี่ได้แล้วมั้งคะ
นี่
นี่ก็โอเคนะ
ก็โอเคได้สองผัดนู่นน่ะ
แล้วได้เห็ดไอเนี่ยล่ะ
นี่ผักสวำด้วย
โอเคนะคะ
ดูคนเก็บ